สวัสดีวันฝนตก เรามาเก็บคัมภีร์นะฮะมนยักษ์กันนะครับ แล้วนี่นะฮะเรายังได้โล่อันนี้มาด้วยนะครับ โล่ถุยน้ำลายถุยถุย โล่นี้สามารถยิงปืนใหญ่ได้ด้วยนะครับโคตรเท่เลยแต่ระยะเขาจะสั้นนิดนึงนะแต่ความแรงนี่ไม่ธรรมดาฮะหลังจากที่ลองเอาไปบวกแล้วนะครับระดับบวก6นะฮะใช้หินขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูทางมากันนะครับนี่นะฮะ เพียงแค่มาขึ้นด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวไปเทสก่อน เราชอบลงบันไดบันไดที่นี่สนุกดีนะฮะ นี่นะครับนี่ก็เป็นเส้นทางที่มานะฮะ ฟึบ เราออกมาด้านนี้ก็ได้นะครับ ชึบ ด้านนี้ก็มาเก็บของเพิ่มนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเทสโล่กันนะครับโล่ถุยน้ำลายถุยๆนี่ ก่อนจะยิงนะฮะฟังเสียงกบเสียงเขียดกันนะปุ้งไม่ถึงนะฮะ ถุยน้ำลายแน่นอนนะถุยใกล้ๆไม่ไกลครับ ฉะนั้นนะศัตรูอยู่ใกล้ หรือข้างล่างนะฮะ work ถ้าไกลๆ ไม่ work แต่ถ้าใกล้ๆแล้วมันวิ่งมาใส่ตายสถานเดียวนี่เป็นจุดที่เรามาเก็บนะครับก็คือป้อมนี้นะฮะ ทางที่ก่อนจะไปสู้กับบอสลิงฮะ เดี๋ยวเราจะไปโบสถ์ผูกชะตากันนะครับเพื่อที่จะ เอาไปให้เต่านะครับ ให้เขาสอนมนตากับเรานะฮะ เต่านี่เก่งนะรู้ทุกอย่างเลย เอาอะไรไปก็ได้หมด อย่างนั้นเราก็จะได้มานะฮะ มนตรา ใช้ด้วยกันหมดส่งเสริมด้วยกันหมดนะฮะ นี่นะครับ มนตรา พลังยักษ์ไปกินเอาพลังยักษ์ไปกินเหมือนกันนะยิงบอลเกงกิเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่บอลเกงกิที่ลอยได้ฮะแม่งโค้งลงนะครับ ก็เรียกว่าชาร์จได้นะครับ แล้วนี่ก็เป็น ระเบิดฮะไฟเอ๋ย จงพลางพรมเหมือนกันเถอะ ก็ยิงไฟหลายๆเม็ดนะครับลงไปนะฮะ ก็เป็นท่าที่รุนแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเทสกันนะครับกับเจ้าตัวแถวนี้นะ เรามาบรรจุก่อน จุใส่ในครั้งแล้วก็นะ มาแล้วฮะแขกผู้ไม่ได้รับเชิญน้องแมวเขาชื่อ ตุลิบีฮะ แมวตัวนี้ชื่อตุลิบีเพื่อนๆสามารถเรียกได้ ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วชื่อนุชไทยน้องแถะนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปหาเป้าหมายกันนะครับ โอ้รู้สึกว่ามีผีด้วยนะฮะ เอาไฟไปกินปังนะ เอาไฟไปกิน ปังนะ อ้าวมีข้างหลังด้วยนะฮะเอาไฟไปกิน เทเปล่า ถือด้านนี้แล้วขว้างไปด้านนู้น ไอ้นี่มันตายแล้วมันฟื้นไงฮะเราไม่ได้ ทิ่มมันต่อนะครับ โอ้ยมีใครยิงเวทมาด้วย โอ้ยโอ้ยจะตายไหม เอาไฟไปกิ้วต่ำนะ เรียบร้อยฮะทิ่ม ปล่อยวิญญาณไปด้วยเอาไฟไปกินต่ำ ไม่ตายต่างหากไฟหมด กิน FP เยอะมากนะครับก็เรียกว่าต้องเป็นสายเวทมนต์นะครับ ถึงจะ work นะฮะ โอ้ยโอ้ย หอกนี่แบบแทงไม่ค่อยจะสะท้านเลย เอาไฟไปกิ้วปางนะไม่ถึงทุเรศ เป็นไฟที่ต้องยิงลงพื้นนะครับถึงจะ work นะฮะ พังพังปังปังนะฮะ หอกนี้ชักไม่มันแล้วมีความหวาดเสียว เอา ไอ้คาถาผี โอ้ยโอ้โหไฟนะครับนี่เลยเป็นไฟปูพรมนะฮะอีกอันหนึ่ง พร่างพรมไฟเอ๋ยจงพร่างพรม นี่ไงเราเจอกองตุงแช่แล้วครับ ตุงแช่ชะตุงแช่ชะตุงแช่
เอ้ยมีคนมาบุกเรา เราจะต้องจัดการฆ่ามันไปให้ท่านก็ติกเอาชีวิตมันไปโอ้ย โอ้ย
ตายทันทีไอ้ตัวนี้ปัญหาเยอะมาก แก
อย่า
ว่าไงจ๊ะ
อย่านะเขาจะฟ้องท่านกอกติกด้วยจะฟ้องจริงๆก็ดี
แบะ ชีวิตของ <laughs> ทหาร เลเวล 1ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปที่แบบว่ากึ่งสาระกึ่งฮานะจะได้ไม่เครียดกับเกมนี้นะครับสวัสดีครับ